สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องบุญมาพาโชค ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็หลุดบ่เข้าเทิงเลขเด่น เลขวิ่ง เลขเจาะเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขเด่นของเฮามื้อนี้สิมีตัวใดแหน่มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา แล้วก็เลขเจาะสิมีตัวใดแหน่ เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เลขเจาะมื้อนี้ก็สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ เลขตัวกันก็สิมีอยู่สามคู่สามหาง สามตัวก็สิมีสี่คู่สี่หางเนาะค่ะ เลขเด่นลาวสตาร์มื้อนี้ก็สิมีเด่น 6 กับ 2 ค่ะ สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่าง ก็สิมี 26 ค่ะ 27 28 36 46 มีห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สองตัวกัน สองตัวกันก็สิมีอยู่สามคู่สามหางเนาะค่ะ สองตัวกันก็สิมี 48 60 70 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ สำหรับตัวเด่น แอดก็สิมาร์กปากกาสีแดงไว้ให้เด้อค่ะ นี่คือตัวเด่นค่ะ 48 60 70 นี่ล่ะค่ะ คือเลขเด่นมื้อนี้ สามตัว สามตัวก็สิมี 048 327 ลมค่ะ อยู่ข้างนอกลมมื้อนี้ 327 628 216 สำหรับตัวเด่นของเลขสามตัว ก็สิมีอยู่สองคู่สองหางเนาะค่ะ ก็สิมีอยู่ 628 261 นี่ล่ะค่ะ คือเลขเด่นของลาวสตาร์มื้อนี้ ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาลองเล่นลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี หากพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากัน พี่น้องเอฟซีใหม่เอฟซีเก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องบุญมาพาโชคแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์ใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาประสบแต่ความสุขสมหวังในหน้าที่การงาน ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคโควิดที่กำลังฮิตอยู่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดีกับลาวสตาร์มื้อนี้กันสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ